ฟังแล้วว่า สังขารถ้ามาโดดๆเนี่ย มุ่งหมายเอาสังขารทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหมด
อ๋อ
ถ้ามาโดดๆนะ
ถ้าได้ดู
แต่ถ้ามาคำว่าสังขารขันธ์ อันเนี้ยเป็นเรื่องของขันธ์เป็นเรื่องความคิด
อ๋อถ้ามีขันธ์ใช่ไหม
การปรุงแต่งในภายใน
อืม
เรียกว่าเจตสิกเป็นพวกกลุ่มเจตสิกแต่ถ้าพูดสังขารทั้งหมดเนี่ย มาโดดๆคำว่าสังขารามาโดดๆเนี่ย ถ้าสังขารในปฏิจจสมุปบาท หมายเอากุศลสังขาร
กับกุศล
อกุศลสังขารที่ปรุงแต่ง กายสังขารวจีสังขารและก็มโนสังขาร สังขารที่ปรุงแต่งทางกายคือก่อให้เกิดกาย ก่อให้เกิดวาจาและก่อให้เกิดจิตที่เป็นกุศลอกุศล
อืม
นะ กายที่เป็นกุศลอกุศลวาจาที่เป็นกุศลอกุศลจิตที่เป็นกุศลอกุศล กายก็ทำสิ่งที่เป็นกุศลอกุศล กุศลอกุศลสังขาราที่อยู่ในปฏิจจสมุปบาทเป็นตัวกำหนดการกระทำ ชีวิตและตัวที่จะทำให้เกิดข้อกำหนดการกระทำในทางชีวิตเป็นสังขาร ที่ควบคุมชีวิตเรา ตัวที่ส่งผลมาให้เกิดการกระทำ ที่เป็นแรงแห่งการยึดมั่นถือมั่น นะก็คือ อวิชชา ใช่ไหมความไม่รู้
อืมเพราะมันต่อจากสังขารกับวิชา
ไม่รู้จากอริยสัจสี่
อืม
พอไม่รู้อริยสัจสี่นั่นแหละมันจึงก่อให้เกิดสังขาร คือการกระทำมันกระทำกันอยู่แล้วเนี่ยแต่การกระทำใดเป็นไปเพื่อก่อให้เกิดการสืบทอดสังขารชนิดนั้นๆนะการกระทำอันนั้นถ้าทำด้วยอวิชชาเนี่ยจะสืบทอดก่อให้เกิดสังขารชนิดนั้นๆสืบทอดกุศลสังขารอกุศลสังขารใน
อืม
กายสังขารวจีสังขารและมโนสังขารเป็นตัวกระทำการสืบทอด ฉะนั้น เมื่อไม่รู้จึงก่อให้เกิด กลุ่มกุศลสังขารอกุศลสังขาร
อืม
เมื่อรู้แล้วเช่นรู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อความดับทุกข์การรู้อย่างเนี้ย ก็เรียกว่ารู้อริยสัจสี่คือทำให้อวิชชาหายไป สิ่งที่ทำจึงไม่ใช่กุศลและอกุศลไงการรู้ทุกข์ความทุกข์เป็นบุญหรือเป็นบาปเอา ทุกขสัจจะเป็นบุญหรือเป็นบาป
ไม่เป็นทั้งบุญและบาป
ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปไง สมุทัยสัจจะไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป
อ่า
แต่เป็นสัจจะ คือเขาพูดในแง่สัจจะ ฉะนั้น การรู้จากสัจจะจึงไม่ได้นำไปสู่การปรุงแต่งในแง่ของกุศลสังขารอกุศลสังขาร ใช่ไหม เพราะ อริยสัจจะอยู่เหนือบุญเหนือบาปเพราะอริยสัจอยู่เหนือบุญเหนือบาปผู้ตรัสรู้อริยสัจแล้วจึงเป็นผู้อยู่เหนือบุญเหนือบาป
อืม
ผู้รู้แจ้งอริยสัจสี่แล้วจึงอยู่เหนือบุญเหนือบาปไม่ถูกบุญและบาปนำสืบทอดเข้าไปในกระบวนการแห่งห่วงโซ่ของ การก่อเกิดในภพชาติ แล้วการรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่เนี่ยจะทำพระนิพพานให้เชื่อมต่อปรากฏกับจิต จิตที่เชื่อมต่อกับพระนิพพานอยู่ตลอดเวลาแม้จะมีกายสังขารอยู่ในโลกอันนี้ อันนั้นก็เป็นเพียงแค่กิริยาแห่งความเป็นอยู่กิริยาแห่งการกระทำ สัง